ต่อกันที่ข่าวดีนะคะ ชาวนาจังหวัดพิจิตรค่ะได้รับเงินจากโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลแล้ว ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็เปิดเผยว่าวันพรุ่งนี้นะคะ จะเปิดให้ยื่น ที โอ อาร์ ประมูลซื้อข้าวในโครงการเพื่อหาเงินมาช่วยชาวนาอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ นายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand สถานีโทรทัศน์ Spring News เกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวว่า วันพรุ่งนี้กระทรวงพาณิชย์จะเปิดให้ผู้ประกอบการจัดทำข้อกำหนดเงื่อนไขการประกวดราคาหรือ ที โอ อาร์ เพื่อประมูลขายข้าว เป็นการเร่งระบายข้าวนำเงินมาจ่ายให้ชาวนาอีกทางหนึ่ง โดยคาดว่าจะได้เงิน สี่แสน ถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาท ส่วนการกู้เงินเป็นหน้าที่ของกระทรวงการคลังที่เชื่อว่าจะสามารถหาเงินมาจ่ายชาวนาได้อย่างแน่นอน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ระบุถึงคำแนะนำให้ขายข้าวทั้งหมดในโกดังของรัฐในคราวเดียวว่า หากทำได้ก็เป็นเรื่องดีที่ระบายข้าวได้เร็วขึ้น และได้เงินมาช่วยจ่ายให้ชาวนาเร็วขึ้น ขณะที่ข้อเสนอเรื่องการจ่ายเงินค่าปัจจัยการผลิตเหมือนก่อนหน้านี้ เพื่อทดแทนการจ่ายเงินค่าจำนำก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ และเคยหารือเบื้องต้นกับผู้นำชาวนาแต่ดูเหมือนไม่ได้รับการตอบรับจากชาวนาทั่วไป อีกทั้งรัฐบาลไม่ต้องการถูกโจมตีว่าหลบเลี่ยงความรับผิดชอบ จากนี้ไปจึงจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหาเงินมาจ่ายให้ชาวนาตามนโยบายต่อไป ที่จังหวัดพิจิตรนะคะ ชาวนาที่เคยประท้วงเรื่องเงินรับจำนำข้าว ต่างก็พากันไปที่ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรทั้ง สิบสี่ สาขาใน สิบสอง อำเภอเพื่อเบิกเงินที่รัฐบาลโดยกระทรวงการคลัง ทยอยโอนให้ในโครงการรับจำนำข้าว ฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทับ สองห้าห้าเจ็ด หลังชาวนานำข้าวเปลือกไปร่วมโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาล และนำใบประทวนสินค้ามาขึ้นจำนำไว้กับธกสค่ะ